ก่อนที่งานแต่งงานของยุนจือและก็กูเหอกำลังจะเริ่มขึ้น ในตอนนี้กูเหอก็ได้เข้ามาหาหยุนซานเพื่อขอร้องให้ท่านเจ้าสำนักหยุนซานนั้นปลดผนึกพลังของแม่นางหยุนจือให้ เพราะหลังจากที่การแต่งงานได้จบลงไป ตัวเขาเองจะพาหยุนจือมุ่งเดินทางไปยังโลกภายนอก เพื่อที่ผจญภัย รับรู้สิ่งต่างๆอย่างโลกภายนอกนั่นเอง โดยหยุนซานก็ได้รับปากกับกูเหอไปเหมือนกัน หลังจากที่งานแต่งงานเสร็จสับเรียบร้อย ตัวเขาเองก็จะทำตามความขอของกูเหอที่ได้ขอเอาไว้ เนื่องด้วยที่ยุนจือนั้นเป็นคนที่ข้าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก รับรองได้เลยว่าข้าจะไม่ปล่อยให้เธอลำบาก ให้เธอนั้นมีชีวิตอย่างมีความสุขอย่างแน่นอน ก่อนที่กูเหอก็จะได้ขอตัวลาออกจากยุนซานไป แถมเมื่อกูเหอได้ออกไปจากที่นี่แล้ว คนที่เข้ามาหายุนซานอีกคน ก็จะเป็นทำโสจากตำหนักเจดพูด ตัวเขาที่ได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่งของกู้เหอแล้ว ก็มีความสนใจในด้านร่างกายแล้วก็พลังวิญญาณของกู้เหอเลย แถมก็ยังเป็นนักปรุงยาระดับ 6 อีกด้วย ถ้าเกิดว่าได้ร่างกายร่างวิญญาณของกูเหอมาแล้วล่ะก็ มันจะเป็นผลดีต่อตำหนักเจดพูดของพวกเขาอย่างแน่นอนถึงแม้ว่ายุนซานอยากจะตอบปฏิเสธไปก็ตาม เพราะกูเหอก็เรียกได้เลยว่าเป็นคนที่สำคัญที่สุดในอาณาจักรเจียหมาแห่งนี้เลยก็ว่าได้ เพราะถ้าเกิดได้กูเหอเข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรของนิกายม่านเมคาของพวกเขาแล้ว มันก็จะมีกองกำลังมากมายสุดแข็งแกร่งของกู้เหอเข้ามาร่วมด้วยอีกเช่นกัน ก็จะทำให้นิกายของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้ว แต่เนื่องด้วยที่มันเป็นคำขอของท่านอุโสจากตำหนักเจดพูด ยุนซานเองก็เลยไม่กล้าขัดข้องอะไรแต่อย่างใดอยู่แล้ว รับปากกับท่านโสจากตำหนักเจดพูดผู้นี้ไป ถ้าเกิดว่างานแต่งงานได้จบลงไป ตัวเขาเองจะนำเอาร่างวิญญาณของกูเหอกลับมาให้ท่านได้อย่างแน่นอน หลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้ก็มาถึงแล้ว เป็นงานแต่งงานของกู้เหอและก็หยุนจือที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ มันก็จะมีเหล่าผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรของกู้เหอ รวมถึงจากศิษย์ในสำนักม่านเมฆาเอกด้วย มารวมตัวกันที่นี่เพื่อแสดงความยินดีให้กับงานแต่งงานของกูเหอและก็หยุนจือที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกไม่ช้า แต่ในขณะที่หยุนซานกำลังกล่าวสุนทรพจน์เริ่มงานแต่งงานของทั้งสองคน ในจังหวะนั้นเองมันก็มีการโจมตีของใครบางคนพุ่งเข้าโจมตีหยุนซานเข้ามาแบบเต็มๆนะครับแต่ในด้านความเทพของยุนซานก็คงจะไม่ถูกโจมตีง่ายๆแบบนี้อยู่แล้ว ตัวเขาเองก็สามารถป้องกันการโจมตีนั้นได้ และการโจมตีนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็จะเป็นเซียวเยียนพระเอกของเรานั่นเอง ปรากฏตัวออกมาอย่างหล่อเท่พร้อมกับกองกำลังพันธมิตรของเขามุ่งเดินทางมาถึงที่นิกายม่านเมฆาแห่งนี้แล้ว โดยพระเอกที่ได้เจอกับยุนซานตัวเขาเองก็ได้พูดบอกกับยุนซานไปเลย จากงานแต่งงานในวันนี้ มันจะต้องกลายเป็นงานศพของเจ้าเท่านั้นยุนซานความแค้นที่ตระกูลเสี่ยวของพวกเรา มีต่อนิกายม่านเมฆาของพวกเจ้า วันนี้ข้านี่แหละ จะเป็นคนทำให้มันจบลงในวันนี้เอง ไม่ข้าก็เจ้าที่จะต้องตายไปข้างหนึ่งเท่านั้น ในการปรากฏตัวออกมาของเพกในวันนี้ ก็ทำให้ผู้คนที่อยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรของกูเหอ รวมถึงศิษย์ที่อยู่ในสำนักเมฆาทุกคนนะครับ พวกเขาเองก็ต่างมากันทึ่งเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าภายในระยะเวลา 3 ปี พระเอกจะแข็งแกร่งมาเทียบเท่าในระดับจักรพรรดิเช่นนี้ แต่พวกเขาเองก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวพระเอกแต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเจ้านิกายหยุนซานที่มีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับบรรพบุรุษแล้ว ในการต่อสู้กันจริงๆรับรองได้เลยว่าเซียวเหยียนผู้นี้ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แน่นอน เป็นเด็กที่ช่างหยิ่งผยอง และก็หาเรื่องเสียตัวเองแท้ๆทางด้านของยุนซานเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าแม้แต่กระทั่งเจสิงเทียน รวมถึงเหล่าตระกูลใหญ่ๆที่อยู่ในอาณาจักรเจียมาแห่งนี้ ยอมกล้าที่จะเข้าร่วมกับเซียวเยียนผู้นี้ด้วย แต่ยุนซานเองก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวอยู่แล้ว ในด้านความแข็งแกร่งของเขา รวมถึงกับเหล่าสาวกของนิกายม่านเมคาทุกคน จะสามารถเอาชนะกลุ่มพระเอกได้แน่นอน ในตอนนี้ก็ได้บอกกับพระเอกไปเลยว่า ถึงแม้ว่าระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานี้ ตัวเจ้าน่าจะแข็งแกร่งขึ้นก็ตาม แต่ในระดับพลังเพียงแค่นี้นะไม่สามารถที่จะเอาชนะข้าได้หรอกในวันนี้พวกเจ้าทุกคนที่กล้าบุกเข้ามา จะต้องตายทั้งหมดเท่านั้น แต่ก่อนที่ยุนซานจะลงมือในการพุ่งเข้าไปโจมตีจัดการพระเอกเอง แต่ทว่ามันก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ห้ามยุนซานเอาไว้ คนคนนั้นก็จะเป็นกูเหอนั่นเองนะครับ เนื่องด้วยที่เซียวเยียนบุกเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ ขัดขวางงานแต่งงานของเขาและก็ยุนจือ มันก็เป็นผลเลวร้ายต่อเขามา กูเหอก็เลยได้บอกกับยุนซานไป ในวันนี้เขาจะเป็นคนจัดการกับเซียวเยียนผู้นี้เอง กูเหอไม่รอช้า ในการพุ่งเข้าไปดักหน้าพระเอกเอาไว้ ถึงแม้พระเอกจะได้บอกกับกูเหอไป ว่าการแต่งงานที่จัดขึ้นนั้น เป็นเพียงแค่แผนของยุนซานเท่านั้น ที่อยากจะได้กองกำลังของเจ้า เพื่อให้สำนักม่านเมคาของพวกมันนั้นแข็งแกร่งขึ้น ยุนซานไม่ได้มีเจตนาดีต่อเจ้าเลยแม้แต่น้อย ส่วนตัวข้าเองก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับเจ้าเลยแม้แต่น้อย ถ้าเกิดว่าเจ้าคิดขัดขวางในวันนี้ ตัวข้าเองก็จะไม่ยอมที่ปล่อยใครให้หนีรอดออกไปจากที่นี่ได้เหมือนกัน ซึ่งโกเหอก็ไม่ยอมเลยครับ ตัวเขาเองก็รักยุนจือมากๆ ถึงแม้ว่าจะได้เข้าร่วมกับนิกายม่านเมคา ตัวเขาเองก็ต้องยอมเหมือนกัน ในวันนี้ถ้าเกิดว่าตัวเจ้ากล้ามาขัดขวางการแต่งงานของข้า ข้านี่แหละจะไม่ปล่อยเจ้าไปเหมือนกัน เซียวเยียน และเมื่อทั้งสองได้ตัดสินใจกันแล้วนะครับ ไม่มีใครที่จะยอมถอย การต่อสู้ในครั้งนี้ก็กำลังที่จะเริ่มขึ้นเหมือนกัน แต่พระเอกก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับกูเหอไปอีกว่า ในการต่อสู้ในครั้งนี้ ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความบาดหมางอะไรกับกูเหอ ถ้าเกิดว่า10กระบวนท่าเขานั้นสามารถเอาชนะกูเหอได้ ก็จะต้องให้กูเหอนั้น รีบถอยทัพหนีออกไปจากที่นี่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นพ่ายแพ้ ก็จะยอมถอยทัพ และก็ถอยหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกัน จึงทำให้ผู้คนที่เข้ามาร่วมงานแต่งงานนี้นะครับ พวกเขาก็ต่างพากันพูดเป็นเสียงเดียวกัน ในด้านความแข็งแกร่งของกูเหอ ก็เป็นถึงนักปรุงยาระดับ 6 อีกด้วย ความแข็งแกร่งอยู่ในระดับจักรพรรดิ 4-5 ดาวเลยทีเดียว แต่ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกก็จะอยู่เพียงแค่ระดับกษัตริย์ 9 ดาว ถึงขั้นจักรพรรดิเท่านั้น การที่จะต่อสู้การประลองในวันนี้ ไม่สามารถเอาชนะกูเหอได้แน่นอน เด็กคนนี้ช่างหยิ่งผยองเลยซะจริงๆ แถมหลังจากที่พระเอกและกูเหอได้พร้อมแล้ว กูเหอไม่รอช้า เปิดใช้รูปแบบวิชาดาบของเขา ในการเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวๆซึ่งการโจมตีนี้ก็จะเป็นการโจมตีดาบที่สุดแข็งแกร่งมากๆเป็นการโจมตีดาบเข้าใส่พระเอกไปไม่ยั้งเป็นร้อยเล่มพันเล่มหมื่นเล่มกันเลยทีเดียวนะครับแต่ทว่าพระเอกก็ยังสามารถใช้ดาบไม้บรรทัดของเขาหลอมรวมเข้ากับเปลวเพลิงในการเข้าโจมตีฟาดฟันการโจมตีของกูเหอและก็ป้องกันการโจมตีทั้งหมดได้อย่างง่ายดายก่อนที่พระเอกนั้นจะได้เอาคืนบ้างพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงโดยวิชาอัศนีสายฟ้าของเขาจึงทำให้กูเหอในตอนนี้ก็เรียกเลยว่าแทบตามความเร็วของพระเอกไม่ทันเลยทีเดียวนะครับและเพื่อที่จะเอาชนะเซียวเหยียนให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เขานั้นจะทำได้งานแต่งงานจะได้ดำเนินต่อไปได้อย่างรวดเร็วในตอนนี้กูเหอก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบวิชาเอาจริงของเขาเปลวเพลิงสัตว์อสูรในการโจมตีเข้าใส่พระเอกไปซึ่งพระเอกก็ไม่น้อยหน้าอยู่แล้วนะครับในการรวบรวมพลังของเขาในการโจมตีสวนกลับไปอีกครั้งจึงทำให้การโจมตีของทั้งสองที่เข้าปะทะพลังกันอย่างรุนแรงก็ทำให้เกิดออร่าพลังอันมหาศาลโผยพุ่งไปทั่วบริเวณรอบๆเลยทีเดียวนะครับแต่ผลของการประลองนี้ก็เป็นฝ่ายของพระเอกที่ได้รับชัยชนะไปพระเอกเพียงแค่ใช้หมัดธรรมดาในการต่อยไปเท่านั้นนะครับก็สามารถเอาชนะกูเหอที่ใช้เปลวเพลิงของเขาได้แล้วเรียบร้อยจึงทำให้ผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆก็ต่างมากันถึงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในด้านความแข็งแกร่งของหูเหอที่มีความสามารถอยู่ในระดับจักรพรรดิ 4-5 ดาวแต่ก็ยังพ่ายแพ้ต่อพระเอกเซียวเยียนผู้นี้ทำไมเด็กคนนี้มันช่างแข็งแกร่งได้ยิ่งนักเพียงแค่ระยะเวลา3ปีเท่านั้นทางด้านของกูเหอเองหลังจากที่ได้พ่ายแพ้การต่อสู้กับพระเอกมาตัวเขาเองก็รับรู้สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกเลยพระเอกเพียงแค่ใช้พลังเพียงแค่ไม่กี่ส่วนเท่านั้นก็สามารถเอาชนะเขาได้แต่ถ้าเกิดว่าเสี่ยวเหยียนผู้นี้ไม่ได้ยั้งมือในการต่อสู้กับเขารับรองได้เลยว่าตัวเขาเองก็คงอาจจะตายในการโจมตีก่อนหน้านี้เลยก็ว่าได้รับรู้ได้เลยถึงความเทพของเขาและก็พระเอกนี่ครับมันต่างชั้นกันมากในคำพูดของยุนจือที่พูดเอาไว้มันก็คงไม่ผิดแน่นอนเสี่ยวเหยียนผู้นี้มีพรสวรรค์ความสามารถมากกว่าเขาจริงๆตัวเขาเองไม่สามารถเทียบเท่ากับเด็กคนนี้ได้และเนื่องด้วยที่ตัวเขาเองเคยสัญญากับพระเอกเอาไว้ถ้าเกิดว่าพ่ายแพ้ในการประลองกับพระเอกจะยอมถอยหนีมายุ่งเกี่ยวเรื่องวุ่นวายกับทั้งสองตระกูลซึ่งตัวเขานั้นก็ได้ทำตามที่พระเอกบอกนะครับก่อนที่จะขอตัวลาออกจากหยุนซานไปขอให้ยกเลิกงานแต่งงานทั้งหมดที่จัดขึ้นและเขานั้นก็ได้ออกไปจากที่นี่ไปนะครับและเมื่อที่กูเหอได้ออกไปจากที่นี่เหล่าพันธมิตรของเขาทุกคนก็ไม่รอช้าที่จะตามกูเหอออกไปจากที่นี่เหมือนกันจึงทำให้หยุนซานเองก็รู้สึกไม่พอใจมากๆที่พระเอกนั้นกล้าเข้ามายุ่งวุ่นวายและก็ยกเลิกงานแต่งงานของพวกเขาแบบนี้หยุนซานจึงได้ป่าวประกาศบอกแก่เหล่าศิษย์ของเขาทุกคนที่อยู่ในสำนักไปว่าคนพวกนี้กล้าที่จะมาอาจบุกเข้ามาในนิกายม่านเมฆาของพวกเราในวันนี้ก็อย่าปล่อยให้พวกมันหนีรอดออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียวจัดการฆ่าทิ้งให้หมดซะในด้านความแค้นของพระเอกรวมถึงกับนิกายม่านเมฆาแห่งนี้มันก็ไม่มีทางที่จะให้อภัยอยู่แล้วพระเอกก็เลยได้พูดบอกกับยุนซานไปว่าความแค้นที่พวกเรามีไม่ว่าพวกเจ้านาจะส่งคนไปโจมตีทำลายตระกูลเสี่ยวของพวกเรารวมถึงจับตัวพ่อของข้าไปอีกถึงแม้ว่าตัวเจ้านะจะไม่ได้จับพ่อของข้าไปโดยตรงแต่ข้าก็รู้อยู่แล้ว ว่าคนที่จับตัวพ่อข้าไป ก็คงจะเป็นตำหนักเจ็ดภูตที่อยู่เบื้องหลังของพวกเจ้าใช่ไหมล่ะ หยุนซานที่ยินคำพูดของพระเอกตัวเขาเองก็ตกใจไม่ใช่น้อย ไม่คิดเลยว่าเด็กเซียวเหยียนผู้นี้จะรับรู้ถึงตำหนักเจ็ดภูตที่มีอยู่ในโลกแห่งนี้อีกด้วย ตัวเขาเองก็ถึงกับพูดถามกับพระเอกไปเลยสิครับ ว่าคนที่บอกเจ้านะก็คงจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของเจ้าใช่ไหม แต่ถึงแม้ว่าตัวเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเจ้าในวันนี้ จะไม่สามารถช่วยให้เจ้ามีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียวอย่างแน่นอน และข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานี้ เจ้าจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นขนาดไหน ที่กล้าแม้แต่กระทั่งบุกเข้ามาที่นิกายม่านเมฆาของพวกเราเช่นนี้ ยุนซานก็ได้พุ่งเข้าไปหาพระเอกด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อที่เขานั้นจะทำการโจมตีจัดการพระเอกด้วยมือของเขาเอง แต่ก็จบกันไปก่อนสำหรับ EP นี้นะครับกำลังสนุกกันเลยทีเดียวสำหรับ EP ที่ 56 ตอนล่าสุดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาใหม่ใน EP หน้าเลยแล้วกันนะครับอาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย